สวัสดีครับผม เข้าหมายเหมือนเดิมครับ วันนี้เข้าสายหน่อย ตอนนี้ก็ 11 โมง 36 นาทีครับผม มาหมายใหม่นะครับ เพราะว่าวันนี้นักตกปลามาเยอะ ก็เลยเลื่อนลงมาหมายใหม่ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าวันนี้เราจะมีแต้มหรือเปล่า เหยื่อก็สูตรเดิมครับ สูตรเดิมเลย ก็มีขนมปังลำ อะไรนะ กากมะพร้าว อาหารปลานิลเล็ก อาหารปลาดุกเล็กครับ สี่อย่างครับผม จะลุ้นกัน วันนี้ลุ้นกันจนถึง 6 โมงเย็นประมาณครับผม ตอนนี้ก็เที่ยง 15 นาทีนะครับ เที่ยงประมาณเที่ยงครึ่งเราก็จะเปลี่ยนเหยื่อ แต่ตอนนี้มานั่งตกสปิวรอครับผม เพิ่งโยนลงไปไม้แรก เบ็ดหน้าดินไม้แรกเงียบมากเลยครับ สปิวโยนไปสองไม้ก็เงียบ มีปลามาเล่นสปิวอยู่ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเหยื่อก่อนครับ แล้วค่อยกินข้าว ปลาแอบกินสปิวครับ นั่งกินข้าวอยู่ กินข้าวครับผม นั่งกินข้าวอยู่ ใส่เหยื่อปลา ใส่เหยื่อเบ็ดสปิวไว้ ปลาตะเพียนลากเฉย บ่าย 2 โมง 8 นาทีครับ เบ็ดหน้าดิน ไม่แตะเลยสักตัว เพิ่งได้ตะเพียนไปตัวเดียว กินเบ็ดสปิว อาย แต่ว่านักตกปลาที่เข้ามาก่อนเขาก็ได้แค่ปลาเล็ก ปลากระมัง ปลาตะเพียนไซส์เล็ก สี่ห้าตัวนะครับ คนที่อยู่แล้วถัดเราไป คน เอาลุ้นยัน 6 โมงครับวันนี้ ตอนนี้ก็บ่าย 2:45ครับผม เบ็ดใหญ่เอ้ยเบ็ดหน้าดินเนี่ย ปลาไม่ตอดเลยครับไม่กิ้งไม่กั้งเลย ส่วนเบ็ดสปิวเนี่ยกี้นี้ว่าจะไปนอน กำลังไปหาที่นอน ไปเจอแตนลาม บินต่อยหัวดีที่เรามีหมวกใส่หมวกไว้ ก็เลยเดินกลับมา มาดูมานั่ง ปลากินอีกตัวซะงั้น ปลาสปิวเบ็ดสปิวได้ปลานิล2ตัวแล้วครับ เอา ไหนก็ไม่ได้นอนแล้วก็นั่งรุ่นเบ็ดสปิวต่อครับผม ครับผมตอนนี้ก็ย้ายหมาย ขึ้นมาตรงที่เราเคยได้ปลานะครับเพราะว่าตรงนู้นมันมีแตนลาม โดนต่อยหัวไป3ทีแต่ว่าเรามีหมวกต่อยหมวกไม่เข้า ตอนขี่รถมาก็โดน ระหว่างทางโดนต่อยที่แขนไปตัว ซวย ก็ไปลงที่ซวยด้วย ได้ปลาตรงจุดนู้นแค่2ตัวเอง เนาะ ก็เลยย้ายขึ้นมาตรงที่เราเคยมานะครับเพราะว่า เรามาสายมาไม่ทัน เขาลงตรงนี้ก่อนแล้วก็เขาก็ได้ปลากระโห้ไป ตัวหนึ่ง หลายโลเห็นเขาบอกว่างั้นนะครับ แต่ว่าเรา ลงจนถึง6 โมงก็เลยลองขึ้นมา ตรงที่จุดที่เขาได้ปลากระโห้ครับแล้วก็จุดที่ว่าเราเคยตก ตรงนี้เราเคยตกได้ ปลาสวาย อ่ะลุ้นต่อครับผมตอนนี้ก็ 3:30 4:30 5:30 2 ชั่วโมงครับผม ครับผมก็ตอนนี้ก็ 4:12 นะครับ นักตกปลาก็ทยอยกลับกันหมดละ อยู่ใกล้ๆเรานี่ครับ ประมาณ5 คน 6 คนนี่แหละครับทยอยกลับหมดละ ตอน แรกก็ไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดู เพราะว่าเกรงใจนักตกปลา ปลาเราก็ได้4 ตัวแล้วครับ แล้วก็ ตัวที่มันกินสปิวก็ ถ่ายไม่ทัน ตอนนี้เราย้ายหมายขึ้นมาตรงที่เราเคยได้ปลา ตรงที่ปลามันเข้าดีครับตรงนี้ วันนี้เราออกมาเราไปขายของมาตอนเช้า เรามาถึงหมายก็ประมาณเกือบเที่ยง ไม่ทันเขานะครับเพราะว่าเขามาลงก่อนเราก็ต้องไปหาหมายใหม่ พอไปหมายใหม่เนี่ยปลามันไม่เข้าแถมไปเจอแตนลาม ต่อยหัว แล้วก็ ขี่รถมาก็เจอแตนต่อยแขนเขาแล้วก็ ซวยตั้งแต่ตอนมาแล้ววันนี้ ดูที่ว่าจากนี้จนถึง6 โมงเนี่ยปลาจะมีปลาอะไรกินเรากินเบ็ดเราหรือเปล่า เอาลุ้นต่อครับผม 4 โมง 5 โมง 6 โมง 2 ชั่วโมง ได้อีก โยนอีกไม้หนึ่ง ขณะนี้เวลา 17 นาฬิกา 5 นาที เหลือเวลาอีก 1 ชั่วโมง แต่ว่าเราก็ได้ปลาไป <coughs> สี่ห้าตัวแล้วล่ะครับ ก็นี่อีก แต่ปลาใหญ่เราไม่ได้แค่นั้นเอง ปลาใหญ่เข้าไปหมดแล้วมั้ง แต่จริงๆปลามันกินช่วงเช้าอะครับ ทีนี้เราเข้าช่วงบ่าย ก็ลองดูว่าปลาอะไรมันจะเข้า เดี๋ยวเราก็เก็บอุปกรณ์รอ ระหว่างรอปลาเข้าอีก 1 ชั่วโมง บรรยากาศ 5 โมงกว่าเงียบดีมากเลยพี่น้องเอ้ย ปลาก็เงียบ บรรยากาศรอบข้างก็เงียบ แม้แต่ปลาเล็กก็ไม่ตอดเบ็ด ปลาหมายนี่มันกินตอนเช้าจริงๆครับ อย่างน้อยๆเราก็จะได้รู้ว่า ต้องเข้าหมายกี่โมง ครับ ดูปลาตอดอยู่พี่น้อง นู่น ปลาอิหยัง ตะเพียนยังเข้าอยู่พี่น้องนี่ไซส์แบบ โอ้โห หลุด หลุด ปลาหลุดทิ้งเบ็ดเลย ไม่ห่วงเบ็ดเลยพี่น้องเอ้ย ปลาหลุด เบ็ดเบิดทิ้งหมดเลย <laughs> อ้าวพี่น้อง ตัวสุดท้ายครับ สูตรนี้ไม่มีแห้วครับ คอนเฟิร์ม อ่ะครับผม เก็บอุปกรณ์เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ 6 โมง 6 โมงเย็นนะครับ 6 โมง 7 นาที อันนี้ปลา <coughs> ผลงานของเราครับ นี่ นี่ครับผม ยังยืนยันคำเดิมว่าสูตรนี้ไม่มีแห้วนะครับ ปลาตะเพียนไซส์ 3 ขีดนะครับ ตัวนี้เคยเมื่อวานชั่งดูละ 3 ขีด พวกนี้น่าจะ 2 ขีด ไปครับ เดี๋ยวไปสรุปที่บ้าน ครับผมถึงบ้านเรียบร้อยครับ ผลงานของเรา ผลงานเหยื่อสูตรนี้ไม่มีแห้วนะครับ ปลารวมก็ประมาณโลนึงครับ เราไปประมาณน่าจะเกือบเที่ยง ไปได้หมายที่แบบว่า หมายที่คนเขาไม่นั่งครับ เพราะว่ามันมีแตนรามโดนไป3ตัว แต่ว่ามันต่อยที่หมวก เราใส่หมวก ก็เลยไม่มาต่อยเราไม่ได้ ก็คือสรุปหมายเนี้ยปลาจะเข้าเช้านะครับ โอ้ปลาจะกินช่วงเช้า ประมาณ6โมงถึง10โมงเนี่ยครับ ประมาณตามที่ไปตกมาแล้วได้ปลาตัวใหญ่นะครับ ช่วงเช้าจะกินจัดหน่อย แต่ว่าช่วงบ่ายนี่จะห่างๆตัว ก็เลยลองนั่งดูจนถึง6โมงก็เก็บ ช่วง6โมงก็มีกินอีกเพิ่มอีก2ตัวนะครับก่อนถึง6โมง แต่ว่ามันห่างตัวนะครับมืดๆนิดนึงนะครับอ๋อมืดมืดมาก มองเห็นไหมเนี่ย ก็ครับผมตกเยอะปลาขยันโดดจริงๆเดินหาไฟนิดนึงมาหาไฟนิดนึงครับ ก็ชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมนะครับผม กดติดตามให้หน่อยนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม ช่องเปลี่ยนช่องครับ เป็นชื่อช้างกาฬสินธุ์นะครับ Channel ช้างกาฬสินธุ์ Channel นะครับ เป็นชื่อตัวเองแล้วก็อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม คลิปนี้ก็ลาแค่นี้ครับผมลาโดดเยอะคลิปนี้ลาแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับท่านที่ชมคลิปตลอดนะครับผม ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับ